สวัสดีค่ะ อ๋อนะคะ ญาดาเทพนม MissGrandThailand สองพันสิบสาม ค่ะ วันนี้ก็กลับมาที่ Phoenix at One กันอีกแล้ว วันนี้จะมาทำอะไรก็ต้องมาบำรุงทำทรีทเมนต์ผมสิคะ เพราะว่าผมเราใช้งานหนักมาก นี่ ไม้กวาดกำนี้ <laughs> ก็มาดูว่าคราวนี้พี่ๆจะจัดอะไรให้อ๋อบ้างนะคะ เดี๋ยวจะมาเฉลยตอนทำเสร็จแล้ว แล้วก็จะมาให้ดูเปรียบเทียบว่ามันดีขึ้นหรือเปล่า เออ ติดตามกันค่ะ แดนมาแล้วนะคะ ตอนนี้ก็เรียบร้อยแล้วค่ะ หลังจากไปทำทรีทเมนต์ที่ชื่อว่า เอส พี Luxe Oil นั่นเองค่ะ คุณสมบัติก็จะทำให้ผิวผมของเราเนี่ยนุ่มเหมือนไหมแบบนี้นะคะ แล้วก็แววๆเวลาที่ผมเราสีสวยพอเราเซตออกมาเป็นลอนเป็นลอนแบบนี้ค่ะ มันก็จะดูสลวยเป็นธรรมชาติ ดูมีน้ำหนักแบบนี้ดึงๆแบบนี้นั่นเองค่ะ อืม เดี๋ยวนะคะ ใครที่อยากมีผมสวยๆแบบนี้ แนะนำค่ะ Phoenix at One นะคะ ย้ำอีกครั้งหนึ่ง เราเรียกว่า Treatment เอส พี Luxe Oil ค่ะ อืม